สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างเราที่ได้จบลงไป เขามีความเสียใจบ้างไหม อยากจะขอโทษ หรืออยากที่จะกลับมาพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกันหรือไม่ ลองมาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ เช่นเคยค่ะ ณชาจะย้ำเสมอว่านี่เป็นการทำนายโดยรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองเข้มแข็งแล้ว พร้อมที่จะตัดใจ พร้อมที่จะเดินหน้าแล้ว ณชาก็แนะนำว่าให้เราเดินหน้าไปก่อนจะดีกว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ ถ้าเรายังมีโชคชะตาที่สัมพันธ์กัน ต่อให้เราจะไม่รอเขา ยังไงซะคนที่เป็นคู่กันแล้ว ถึงเวลามันก็จะต้องวนเวียนกลับมานะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ ยังคิดถึงเขา ก็เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจ แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่า เราดูดวงกันแบบโดยรวมนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกเคสทุกกรณีนะคะ คิดซะว่าช่องนี้เป็นช่องที่ ให้กำลังใจกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเช็คความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วนะ ช่วงนี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ โอเค มาดูซิ ดูเหมือนว่า ชีวิตของเขาช่วงนี้ เด่นๆเลยเนี่ย จะเป็นในเรื่องของเรื่องงานนะ เรื่องงาน เรื่องการเดินทาง การท่องเที่ยวนะคะ วัยเรียนมันก็จะเป็นในเรื่องของการเรียน นะคะ การ มองหาโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ คือพลังงานเด่นๆเลยอ่ะ จะอยู่ที่ในเรื่องของกิจกรรม เรื่องงาน นะคะ ถ้าเป็นวัยทำงานเขาก็ไปโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องความสำเร็จ บางคนอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือตัวงานใหม่ๆเข้ามา ได้รับความท้าทายใหม่ๆนะ ส่วนถ้าเป็นวัยเรียนมันก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนอยู่แล้ว โฟกัสไปที่เรื่องเรียนเป็นหลัก นะคะ กิจกรรมรองๆของเขาที่เขาสนใจช่วงนี้ก็คือการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ แต่เป็นการเดินทางการท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับ ไปแบบไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ อยู่กับตัวเอง ไม่ได้ต้องการ ความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเติมเต็ม หรือจะพูดง่ายๆก็คือช่วงนี้เขายังโสดค่ะ นะ ส่วนในกรณีที่ใครมาดูวิดีโอนี้แล้วบอกว่าเขาไม่โสดนะ โอเค คนที่เข้ามาเหล่านั้นน่ะ ก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ ลองคุย ลองศึกษาดูใจ แต่ energy ที่เห็นในตอนนี้ไพ่ใบนี้ไพ่ Hangman เนี่ยเขายังผูกโยงเขาอยู่ตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้เวลาที่เขาจะตัดใจจากความสัมพันธ์เก่าๆ หรือลืมคนเก่าๆนะ เขาจะต้องค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะ แล้วทีนี้ไพ่ Hangman เนี่ยเขายังผูกเขาอยู่เลย ผูกขาเขาห้อยหัวอยู่ตรงเนี้ย และการผูกตรงเนี้ยมันผูกติดไว้กับไพ่ Death ไพ่ Death คือคนเก่า นั่นหมายถึงว่าเขายังผูกติดเขาไว้กับคนเก่าๆ ถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้ว แต่ยังคิดถึง ยังนึกถึง ยังยึดติดอยู่กับอดีต จนทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ไพ่ใบนี้โอเคนัชชาขออยากให้ดูไพ่ใบนี้ชัดๆนะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้มันจะเป็น energy ของ7เหรียญ แต่7เหรียญสำหรับเนี้ยเขาจะเป็นดอกทานตะวันอะซึ่งสัญลักษณ์ที่เป็นดอกทานตะวันอะมันคือเช้าวันใหม่ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ ถ้าเป็นไพ่ The Sun เนี่ยนะชามองว่าเขาเตรียมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะ เตรียมที่จะไปปลูกต้นรักกับคนอื่นๆแล้ว แต่กลายเป็นว่าพอดอกทานตะวันไม่ได้อยู่ใน The Sun มาอยู่ที่7เหรียญ 7เหรียญน่ะจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะนิ่ง slow life เรื่อยๆ ไม่กระตือรือร้น เขามีคนเข้ามาคุยแหละ The Sun หรือไพ่ทานตะวันคือมีคนใหม่ๆ เข้ามามากกว่า1คนด้วย เป็นตัวเลือก แต่คุณดู energy เขาสิ ดอกทานตะวันอยู่ข้างหลัง แปลว่าเขาไม่ได้หันไปสนใจ ถ้าคนเราอ่ะสนใจที่จะสานสัมพันธ์กับคนใหม่จริงๆอ่ะ เขาต้องหันหน้ากลับไปรดน้ำพรวนดินแล้วดูใส่ใจกับดอกไม้เหล่านั้น แต่กลายเป็นว่าเขาหันหลังเพิกเฉย เหมือนกับว่าไม่รีบ ดอกทานตะวันที่เบ่งบานหมายถึงความรักที่พร้อมเสิร์ฟ ถ้าเขาหันไปเลือกมาสักคนหนึ่งอ่ะ เขาสามารถมีแฟนได้เลย แต่มันแปลกนะคะ เขาไม่สนใจดอกไม้ที่เบ่งบานพร้อมเสิร์ฟพร้อมเป็นแฟน พร้อมให้ความรัก เขากลับมาสนใจต้นกล้า ต้นกล้าเล็กๆ คิดดูแล้วกันว่ามันรดน้ำพรวนดินต้นกล้า กว่ามันเจริญเติบโตขึ้นเป็นดอกอ่ะ อีกนาน นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้สนใจการมีแฟน เขาไม่ได้สนใจที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งที่พร้อมรักเขามาก แต่เขากลับมองว่าเขาต้องการเวลา ต้องการเวลาสิ่งแรกเลยไพ่ The Star คือต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง The Star ก็คือแบบชิลๆ slow life นะ ขอเป็นหนุ่มโสดสาวโสดที่เป็นดาวเด่นนะคะ ให้คนมาหมายปอง แต่เป็นดาวอะเนาะ ก็ยังไม่อยากให้ใครสอย ยังไม่อยากให้ใคร ได้ไปครอบครองนะคะ ก็ขอสวยขอหล่อขอฮอตอยู่บนท้องฟ้าไปก่อนละกันนะคะ ใครที่เข้ามาก็เหมือนพยายามทำคะแนนต่อไปนะ เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเลย เขากลับมาสนใจต้นกล้า นั่นก็หมายถึงว่าเขาไม่รีบนะคะ เขาไม่รีบ ต้นกล้านี้กว่าจะโตก็อีกนาน ก็ใช้คำว่าเขาไม่รีบร้อนเลยที่อยากจะมีแฟน ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาขาไปผูกติดกับเชือก ซึ่งไพ่เดท ยังไม่ลืมคนเก่า ยังคิดถึงคนเก่า คนใหม่ๆเข้ามาก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะคะ เพราะไพ่ The World The World เป็นพลังงานของคนคนนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการที่เขาเปิดแขนออกมา ก็คือเหมือนเขายินดีต้อนรับ ใครเข้ามาคุยก็คุย แต่เป็นการคุยแบบโอเพนเป็นการคุยแบบเปิดเผยนะคะ เข้ามาเขาก็เรียกคนคุยหมดแหละ แต่เขาไม่เรียกแฟน เขายังสนุกกับการได้เป็นโสด แล้วก็ยังสนุกกับการได้ทำอะไรใหม่ๆ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมคะ ตื่นเต้นกับการได้เริ่มต้นใหม่ ตื่นเต้นกับการได้เดินทางได้ผจญภัย และดูสิ 8 ไม้เนี่ยนะ พุ่งทะยานไป พุ่งทะยานไปกับเป้าหมายในชีวิตกับเรื่องงานเรื่องกิจกรรมนะคะ แล้วก็ 6 ไม้เท้าเขาโฟกัสไปที่ความสำเร็จนะ ดังนั้นในช่วงนี้สิ่งที่คุณพอจะสบายใจได้ ก็คือเขายังไม่ลืมคนเก่านะก็คือคุณ และการที่เขาไม่พยายามที่จะตัดคนเก่าออก มันจึงทำให้เขายังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์กับคนใหม่ๆนะคะ แต่ทีเนี้ยในทางย้อนกลับกัน ก็ในเมื่อยังไม่ลืมคนเก่า และก็ยังไม่ได้คิดที่จะไปคบใครแบบจริงจัง ก็คุยคุยไปดูดูไปไม่รีบด้วยนะคะ แล้วมันมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาหาคนเก่าหรือยัง โอเคค่ะ นั่นก็เป็นคำถามที่ดีมากนะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็เริ่มที่จะสงสัย บอกเลยว่าเป้าหมายเขาตอนนี้มันคือเป็นหนุ่มโสดสาวโสดที่ฮอต The Star ดวงดาวบนท้องฟ้า ก็ยังชอบที่จะโสด ก็ยังชอบที่จะเป็นดวงดาวที่ทุกคนได้แต่มอง ทุกคนได้แต่ชื่นชมว่าท้องฟ้าคืนนี้ดาวสวยจัง เธอสวยจัง เธอหล่อจัง เธอดูโดดเด่นมาก แต่ยังไม่ถูกใครครอบครอง ก็ยังอยากโสดอยู่นั่นแหละ คนใหม่ก็ยังไม่พร้อม ก็ให้คนใหม่เข้ามาเป็นตัวเลือกไป คุยไปเรื่อยๆ ส่วนกับคนเก่ายังไม่ลืมนะ แต่ก็ยังอยากโสด ก็เลยยังไม่คิดที่จะกลับมา แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าโฟกัสมีแต่เรื่องงาน พอฟังมาถึงตรงนี้คุณก็สบายใจได้แค่ครึ่งเดียวแหละว่าเขายังไม่ลืมคุณแล้วก็ยังไม่มีแฟนใหม่ แต่อีกครึ่งหนึ่งที่คุณอยากได้ยินมากๆก็คืออยากกลับมาหรือยัง ยังไม่ได้อยากกลับมา เพราะยังอยากอยู่ตัวคนเดียว ยังอยากเป็นอิสระ อยากที่จะควบคุมชีวิตของตัวเอง เหมือนเขารู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาต้องมีแฟนน่ะ เขาจะสูญเสียอิสรภาพ มันก็จะมีข้อกำหนด มีข้อตกลงในเรื่องของความเป็นแฟนน่ะ ที่ว่าต้องทำอะไรหรือไม่ทำอะไร มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในวงจรของการที่จะต้องมีข้อตกลงมีกฎระเบียบอะเขายังไม่พร้อม เขาอยากได้รับอิสระอยู่ ไพ่ The Star จะเห็นได้ว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้าเลย นั่นหมายถึงว่าเขาไม่ชอบอะไรที่อึดอัด เขาไม่ชอบอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่สบายตัวนะ และในขณะเดียวกัน The Star เขาก็รู้สึกว่าเป็นโสดแล้วเขาฮอตนะ เป็นโสดแล้วฮอต เป็นโสดแล้วมีเสน่ห์ อะไรประมาณนั้น ซึ่งในช่วงนี้ไพ่ก็อาจจะเป็นการเหมือนมาส่งสัญญาณเตือนคุณก็ได้ว่า ช่วงนี้ คุณอาจจะต้องกลับไปรักตัวเองก่อนนะคะ กลับไปสนใจในชีวิตของตัวเอง ดีกว่าจะมานั่งรอเขา เพราะในฝั่งของเขาอ่ะมันยังไม่มีในเรื่องของพลังงานการ take action กลับมาหาคุณ มีแต่พลังงานที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ขับเคลื่อนไปด้วยเรื่องงานนะคะ สบายใจได้แค่เรื่องว่ายังไม่มีแฟนนะเดี๋ยวนะชาเปิดไพ่ต่อให้นะ 5ไม้ ช่วงนี้เขาดูยุ่งมากนะคะ อย่างที่บอกแหละ 8ไม้ 6ไม้นะคะ 1ไม้เท้า ไม่ใช่สิเด็กถือไม้นะ แล้วก็5ไม้ ช่วงนี้เขาดูยุ่งมากๆเลย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา จนเขารู้สึกว่า เรื่องความวุ่นวายของกิจกรรมตรงนี้มันเพียงพอแล้วอะสำหรับเขาอะจนไม่มีเวลาที่จะไปคิดถึงเรื่องความรักอะราชาถ้วยยังคิดถึงคุณแหละนะคะ สภาวะอารมณ์เขาภายใต้ความนิ่งเงียบ ไม่ได้แสดงออก บางทีคุณก็สงสัยเหมือนกันว่านิ่งๆอย่างเงี้ยเขาลืมเราหรือยัง ก็ยังไม่ได้ลืม ถ้วยความรักก็ยังอยู่ในมือนะคะ ยังคิดถึง แต่เขาอาจจะเลือกที่จะเก็บเงียบไว้ เลือกที่จะไม่พูด แต่ก็อย่างว่าแหละ ราชาถ้วยเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่คนอื่นอ่ะมักจะเข้าหาเขาเพื่อไปขอคำแนะนำปรึกษา ด้วยความที่เขามีมุมที่อ่อนโยน มีมุมที่น่ารักนะคะ มีมุมที่เจ้าเสน่ห์นะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ดูน่ารัก แต่ว่ามีความมั่นใจด้วย แต่ก็ในขณะเดียวกันก็คือมีเสน่ห์ มีความอบอุ่นนะคะอ่ะแล้วยังไงต่อ ไพ่ The Sun โอ้ The Sun มาแล้ว The Sun เขารู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตของเขาอ่ะมันไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรอ่ะ การโสดครั้งนี้มันก็ไม่ได้แย่ มันเป็นความโสดที่เหมือนพร้อมกับ เขาได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่ก็ยังโชคดีอย่างที่บอกแล้วว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของเขามันจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมมากกว่า นะคะ เรื่องความรักเป็นเรื่องรอง แต่เรื่องใหญ่ของเขาตอนนี้ก็คือการได้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียน โฟกัสเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ได้ไปทำอะไรที่แบบคนโสดสามารถมีอิสระทำได้ แต่คนมีแฟน ไม่สามารถที่จะทำได้ โอเค ดูสิ แล้วยังไงต่ออีก Strength ใดๆก็แล้วแต่คุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจเขา เขามองคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะยอมได้ ปกติคนอีโก้อย่างเขาอ่ะไม่ยอมใครง่ายๆนะ แต่เวลาอยู่กับคุณอ่ะเขาอาจจะกลายเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยได้เลยอ่ะ นะคะ เพราะว่า เขายอมรับเลยว่าคุณอ่ะมีเสน่ห์แปลกๆที่สามารถที่จะ control ควบคุมเขาได้ นะ เหนือสิ่งอื่นใดคือดูแล้วเขาชอบคนแต่งตัวดีเขาชอบคนเก่งคนฉลาด และคุณก็ยังเป็นคนนั้นอยู่ อ่ะแล้วเพราะอะไรถึงยังไม่กลับมา เพราะอะไร เด็กถือเหรียญ ช่วงนี้เขาตื่นเต้นกับการได้ไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นไพ่เด็ก เพราะฉะนั้นจะเต็มไปด้วยพลังงานของความเป็นวัยรุ่น ความสดใส ความร่าเริง ก็ในเมื่อเพิ่งเลิกกับคนเก่าอ่ะ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่แบบ ไปลองทำอะไรใหม่ๆ ไปลอง สิ่งใหม่ๆดีกว่าไหม จะรีบกลับมาหาสิ่งเก่าๆทำไม แล้วก็ย้อนกลับไปที่ไพ่แฮงแมนขยายไปที่ไพ่เดท เขามองว่าทำไมเขาต้องรีบกลับมา เขามั่นใจนะ ว่าคุณน่ะก็ยังไม่ได้ลืมเขา เขาเชื่ออย่างนั้นนะว่าคุณไม่ไปไหนหรอก ต่อให้เขาจะไปสนุกสนานไปล่าเริงไปทำอะไรที่ไหน ไปไกลแค่ไหนพอวันหนึ่งอ่ะเขาย้อนกลับมา คุณก็ยังอยู่ แฮงแมนจะมองว่าเขาผูกตัวเองไว้กับคุณคนเก่า หรือจะมองว่าคุณนั่นแหละก็ยังผูกตัวเองไว้กับเขา นะคะ เป็นเวลาที่แบบเป็นโอกาสดีๆนะ ไปลองค้นหาสิ่งที่น่าสนใจใหม่ๆ ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ส่วนคนเก่าๆคนนี้เขายังอยู่เนี่ย ยังไม่ไปไหนหรอก จะรีบกลับมาทำไม นะ โอ้ The Hierophant ช่วงนี้เขาอยากโสด เขาอยากโสด ไพ่ใบนี้จะหมายถึงการที่ยังไม่พร้อมที่จะมีคู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการโสดอ่ะมันทำให้เขาอ่ะไปโฟกัสได้ในหลายๆสิ่ง เพราะไพ่ใบนี้จะพูดถึงการโสดนะ ไพ่ The Hierophant นี่จะเกี่ยวกับ ผู้นักบวชก็ได้ หรือจะเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาก็ได้นะคะอ่ะแล้วยังไงต่อถึงยังไม่กลับมา โอ้สามถ้วย สนุก enjoy ปาร์ตี้ รื่นเริง บางคนที่เขาเป็นหนุ่มสาวสังคมอ่ะ ก็จอยๆกับเพื่อนค่ะ นะ สายดื่มสายเที่ยว ปาร์ตี้สังสรรค์ จะเห็นได้ว่าแบบ โสดนะ แต่ไม่เหงา โสดนะ แต่มีเพื่อน โสดนะ แต่มีคนคุย คือถ้าเป็นคนที่สายปาร์ตี้อ่ะเขาโสดเขาก็ไปปาร์ตี้ให้เต็มที่ไง นัดเพื่อนเจอเพื่อน hang out แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนที่มีแฟนอ่ะ มันทำไม่ได้นะ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นสายที่เขาไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่มล่ะ ก็ไพ่ The Hierophant ไงเขาก็ไปโฟกัสในเรื่องการเรียนรู้การพัฒนาตนเอง การไปไขว่คว้าโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ให้กับชีวิตของเขา เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ความโสดมันบันดาลให้เขาอะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอ่ะขอดูซิว่าอ่ะเขาอยากจะบอกอะไรอ่ะเขาอยากจะบอกอะไร เจ็ดดาบ แอบดูเธออยู่นะ แอบส่องนะ ฉันส่องเงียบๆ ไม่ให้เธอรู้ตัว ไพ่ใบนี้คือขโมยไง แอบย่องเข้าบ้านตอนดึกๆไปขโมยของ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะบอกอะไรก็แอบส่อง แอบดูเงียบๆ ถ้าบล็อกกันไปแล้ว ฉันมี account หลุมมาส่องเธอนะ หรือถ้าบางคนก็ไปใช้ account คนอื่นมาส่อง บางทีมันจะมีบุคคลปริศนาที่ชอบเข้ามาดูเธอ เธอไม่รู้หรอกว่าคนนั้นน่ะ คือฉัน ฉันแอบเข้ามาดูเธอเรื่อยแหละนะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ อยากจะบอกอะไรอีก Devil โอ้ รู้สึกว่าเขายังหลงเสน่ห์เรา หรือเรายังมีเสน่ห์ต่อใจเขานั่นเอง ไพ่ Devil อ่ะจะเป็นไพ่ที่พูดไม่ได้พูดถึงความรักซะทีเดียว แต่พูดถึงความลุ่มหลง มอมเมา มัวเมา ซึ่งคนคนนี้ที่เขามาแอบส่องดูคุณน่ะ ก็เพราะว่าเขามองว่าคุณยังมีเสน่ห์ที่มอมเมาเขาดึงดูดเขา บางทีอาจจะพูดถึงในเรื่อง passion หรือเรื่อง 18 บวกก็ได้นะ แอบมาดูแอบมาส่อง ติดอกติดใจนะคะ เหมือนคุณเป็นอบายมุขบางอย่างอะที่ทำให้เขารู้สึกเสพติดน่ะ ที่ขาดไม่ได้ แล้วยังไงต่อ ฟังแล้วดูดีอ่ะ เก้าไม้ โอเค หรือว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นพลังงานของคนที่ รักๆเลิกๆไปๆกลับๆเหนื่อยกันมาเยอะ เจ็บกันมาเยอะ แต่คุณอย่าคิดว่าเขาจะหมดไฟหรือหมด passion คือไพ่เก้าไม้มันเป็นไพ่ที่รู้สึกว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยจนไม่อยากจะทำอะไรแล้ว ไม่อยากจะไปต่อแล้ว ไม่อยากจะเปิดใจแล้ว สร้างกำแพงขึ้นมาขังตัวเองไว้ซะเลย นะ จะกลับมาหาคนเก่าหรือยัง ก็ยังไม่กลับ จะเดินหน้าไปหาคนใหม่หรือยัง ก็ยังไม่เดิน แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันต่อเนื่องมาจาก7ดาบแล้วก็เดวิล ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่พร้อมกลับมา และก็ยังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าไปหาคนใหม่ ปิดกั้นตัวเองอยู่ในกำแพง แต่ถ้าวันหนึ่ง ถ้าเขาจะ take action หรือทำอะไรบางอย่าง ให้คุณสังเกตดีๆ เขากำลังยกไม้อะจะฟาดกำแพงเนี่ยย้อนกลับมาที่คนเก่า ย้อนกลับมาที่คนเนี้ย ที่เขารู้สึกดึงดูด ที่เขารู้สึกหลงไหล เขาอยากจะบอกว่ามาแอบดูนะ มาแอบติดตาม ช่วงนี้คุณดูดีขึ้นนะ ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้ดูดีเลย งั้นรีบไปทำให้ตัวเองดูมีเสน่ห์ ดูเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตนะคะ เวลาเขาเห็นแล้วอะเนี่ยส่องแอบมอง น่าสนใจ ดึงดูด น่าหลงไหลอะรูปร่างหน้าตาดูดีขึ้น การแต่งตัวดูมีเสน่ห์ เย้ายวนยั่วยวนขึ้น โอเค กำแพงที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ย ฉันจะทุบกำแพงทิ้งแล้วนะ ฉันคิดอยากจะกลับมาหาเธอ คิดอยู่ไม่ใช่ไม่คิดนะคะ อ่ะ ขอความรู้สึกเขาอีก3ใบ บางทีคิดถึงเรื่องคุณมากๆ มันก็เครียดนะ มันเป็นพลังงานของคนที่ก่อนหน้านั้นมันมีไพ่ The Sun น่ะ ก็เขาอยากเดินหน้า อยาก move on อยากไปเริ่มต้นใหม่ อยากไปเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆ แต่มันติดตรงที่ว่าเขาชอบมาส่องดูคุณหรือมาแอบดูคุณแล้วมันลืมไม่ได้ มันมีอะไรบางอย่างที่ มันยึดโยงเขาไว้อะ เขาก็เลยเครียด จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะกลับมาก็ยังไม่อยากกลับนะคะ ก็เลยปวดหัวเครียดเลยนะคะ พอนึกถึงเรื่องคุณก็เครียดเลย อ่ะ ไปต่อนะ โอเค ส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้ว่า เวลามาส่องนอกจากคุณมีเสน่ห์ดึงดูดแล้ว คุณยังมีรอยยิ้มที่สดใส คุณยังมีรอยยิ้มที่น่ารัก ไพ่ The Fool เนี่ย นอกจากจะเป็นคนร่าเริงน่ารักแล้วอะ เขายังมองว่าคุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะนะคะ เป็นคนที่เขาสามารถที่จะไว้ใจได้ คุณเชื่อไหมคะว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยบางทีอะ เราไปลองทำความรู้จักใครอะ เราต้องนั่งกลัวนั่งกังวลด้วยนะว่าคนเหล่านั้นน่ะ เขา จะเป็นคนที่แบบ มีอันตรายไหม อย่างเช่นบางคนชอบนัดเดทกันทางออนไลน์อ่ะ ก็ต้องมาระแวงอีกว่าจะเจอมิจฉาชีพไหม แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เขามองเราอ่ะ The Fool The Fool คือมองเราเป็นน่ารักอ่ะ สดใสร่าเริง ขี้เล่น สนุกสนาน นะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดี จิตใจบริสุทธิ์ ไม่มีพิษไม่มีภัย นะคะ นี่คือที่เขาอยากจะบอกอะไหนอีกใบซิ โอ้10ไม้ จริงๆแล้วอะ ที่ผ่านมาเขาเห็นนะ ว่าคุณพยายามมาก แล้วเขาก็เห็นนะ ว่าคุณน่ะ พยายามอยู่คนเดียว ที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องจบลงไปอะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะว่าตัวเขาไม่ได้พยายาม ใดๆเลย ปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายทำอยู่คนเดียว ซึ่งมันยากมากที่คนคนเดียวจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ไปสู่เป้าหมายได้อะ เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ เขาถึงได้ต้องมานั่งก้าวดาบนั่งเครียดอยู่นี่ไง รู้สึกผิด นะคะ อ่ะ นัชชาขออีก3ใบซิว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คนคนนี้นะคะ เขาอ่ะจะติดต่อกลับมาไหม โอเค เสียดายไพ่นะ เราขอรวบรวมไพ่นิดนึงละกันนะคะ เราจะได้ดูว่าสรุปแล้วอ่ะ ตัวเขาอ่ะ คิดในเรื่องของการอ่ะ จะติดต่อกลับมาไหม ไม่สิ นัชชาขอเป็น เขาจะติดต่อกลับมาไหมนะ เอาเป็นในช่วง ขอเป็น3เดือนนี้ก่อนละกันนะ เผื่อบางคนใจร้อนอ่ะ3ใบ Hangman Wheel of Fortune ราชาถ้วย โอเคค่ะ ในประเด็นแรกก่อน มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อกลับมาไหม มีเกณฑ์ค่ะ นะคะ ไพ่โชคชะตาบอกว่าคุณกับเขายังไม่สิ้นสุด นะคะ แต่ถามว่าใน3เดือนนี้มาหรือยัง อาจจะยัง คืออาจจะต้องนานกว่านั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ราชาถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บอกว่าก็ยังถือถ้วยความรักอยู่ คิดจะกลับมาหาอยู่ แต่ไม่รีบรอก่อนนะคะ แล้วก็ Hangman ก็อาจจะติดภารกิจอะไรก็ได้ ขอดู Hangman ซิติดอะไรเอ่ย ติดเรื่อง งาน เรื่องกิจกรรม เรื่องการไปโฟกัสเป้าหมายในชีวิตของเขา นะคะ เพราะฉะนั้น มีแนวโน้มจะติดต่อกลับมา แต่ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าเขามีสิ่งอื่นที่เขาอะ ตั้งใจที่จะไปทำ หนึ่งในนั้นก็นอกจากงานแล้วก็เป็นเรื่องเงิน นะคะ เรื่องการ ที่เขาได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ประกอบกับ The Star มาอีกละ ยังอยากโสด ค่ะ อยากโสด เพราะการโสดมันทำให้ไปโฟกัสเรื่องกิจกรรมกับเรื่องงานเรื่องเงินได้ดี แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ7ไม้กับ6เหรียญ The Star The Star โสดแล้วฮอต โสดแล้วมีตัวเลือก โสดแล้วมีคนเข้าหา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอโสดก่อนได้ไหม ขอลองไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อน แล้วก็ขอลองไป ได้ลองมีโอกาสไปเลือกๆก่อน เลือกๆคนอื่นๆก่อน แต่ใจอะรู้ว่ารัก รู้ว่ายังไม่ลืมเรา รู้ว่ารักเรา แต่เขาเชื่ออย่างหนึ่งไง พอไพ่ใบนี้เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา เขาเชื่ออย่างหนึ่งอะ ถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก ต่อให้ห่างกันไปเดี๋ยวก็วนเวียนกลับมา ช่วงนี้ก็ขอไปเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตมีตัวเลือกเข้าหา ไปเป็นคนโสดที่อิสระได้โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ไพ่ Wheel of Fortune ก็คือคุณกับเขายังมีโชคชะตาที่จะได้วนเวียนกลับมา แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ ดังนั้นณชาแนะนำว่าใครที่ดูวิดีโอเนี้ยให้ move on ไปก่อนนะคะ สักวันหนึ่งให้เขาเป็นฝ่ายติดต่อกลับมาเอง ซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะติดต่อกลับมา แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ ขอหนึ่งใบสรุปให้ความสัมพันธ์นี้ ไพ่เจดอ้าว ขอดูซิ ต้องขยายเดท โอเคค่ะ ไม่ไปไหนหรอกนะคะ แต่ยังไม่กลับมาแค่นั้นแหละ ยังมีการแอบติดตามอยู่เป็นเงาตามตัวนะ โอเค ใครที่ชอบคำทำนายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดให้กำลังใจช่องณชาด้วยนะคะ จะพยายามทำหัวข้อดีๆมานำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะ